คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกใน รักมาสุดกลาง
โอเคครับกลับสวัสดีคุณทุกท่านนะครับอยู่เราสู่ช่อง Clone Family นะครับวันนี้เราอยู่กับ Minecraft ซีรี่ย์สั่นนะครับกับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเมืองใหม่นั่นเองครับตอนนี้เรามาย้ายเล่นเป็นเวอร์ชันในคอมกันแล้วนะครับไอสัตว์หนวกหูชิบหายเลยชิบเค อ่าวันนี้เราก็อยู่กับเหล่าบรรดาทีมงานที่มีคอมนะครับ
ตามตาม
ก็มีบางคนนะที่อ่าเล่นในมือถือนะ แต่ว่าเราก็ทำมีเกินความสามารถนะเราแม่งเก่งจริงๆว่ะส่วน
อ๋อ
part นี้ก็จะเป็นไงนะครับ
แต่มัน
ก็ไปดูกันเลยครับ
อ่าทิ้งกู
ไหนให้กูบินได้
<laughs> ทิ้งกู
เอ้ยโปรดซูมไปหาพี่เคนด้วย
ทำไมวะ
เอ้ยทำไมกูกด
เอ้ย
shift รัวๆไม่ได้วะทำไมกูกด shift รัวไม่ได้อะ พวกมึงขยับกันจน layer ภาพกูแตกเลย
ไปดีกว่าครับ ไปดูกันเลยไป
เฮ้ยที่อะไรน่ะ น่าสนใจ เฮ้ยนายนายนายยศยศยศ
เอาว่าว่าว่า
เฮ้ยทำไมนายวิ่งเร็วยังไงมามาร่วมงานฉันไหม
ไม่ไม่ไม่ฉันแค่ซ้อมไปแล้ว
อ้าว คุย อืม
อืม
อ่าถึงร้านละจะคุยอะไรกับพนักงานอะ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
อ่า โอ้ยผมไม่รับครับผมมาโม้ให้ฟังเฉยๆแล้วคือคือผมไปคือผมไปแกล้งเพื่อนว่าผมสอบไม่ผ่านแล้วแล้วได้จริงผมสอบผ่านไม่โคตรสะใจชิบหายเลยอะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
อ๋อเยี่ยมไปเลย
โอเคนะคะ มีอะไรอีกไหม
ไม่มีเลยครับ
เดินออกไปนอกร้านได้เลยจะไปเล่น ไปเล่นเลย
ไปขับรถไป
ไป ไป
กำลังขับอีดอก เดินเองก็ได้วะ
ไปดิช้า ไป
กำลังไปฮะเรา เออกูไปก็ได้
ไปออกร้านไปไป
คุย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรนี่
ผมผมทำอุปกรณ์อยู่
เสพยาเสพยา
ผมไม่ได้เสพ
เสพยาเนี่ยเสพยาเนี่ย
ผมทำอุปกรณ์
ทำอุปกรณ์อะไรเสพยาเนี่ย
ผมไม่ ไม่ได้เสพผมทำอุปกรณ์อยู่
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
ไหนไหน
เออ ก็อุปกรณ์ยาไอครับ
เนี่ยก็เป็นการทำงานเนี่ยเสพยาไม่ใช่เสพยา
อุปกรณ์ยาไอผมผมผมทำอุปกรณ์อยู่ นี่ห้องนอนผมนี่ห้องนอนผม
มามาจับจับ ห้องนอน แล้วทำไม
ห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะแยะ
ทำไมทำไม
นี่ห้องนอนผมห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะแยะ
เสพยาเนี่ย ไม่ห้องนอนเพื่อนไม่เกี่ยวเราเสพยาเนี่ยจับจับ
ผม ผม ไม่ไม่ผมทำอุปกรณ์อยู่ผมทำอุปกรณ์อยู่
อุปกรณ์อะไร อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
เนี่ยเสพยาเสพยาไอซ์ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เสพครับไม่ได้เสพ
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อจับจับจับ
ผมไม่ผมผมผมไม่ผมไม่โดนจับไม่เอา
จับจับจับ เนี่ยอุปกรณ์
ผมเราอุปกรณ์ยาไออยู่นี่ห้องนอนผมออกไป อย่ายุ่งกับกูห้องนอนผม you know
คติประจำใจของผมคือ การโหลดเสกก๊อป thank you ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
โอ้ยเหี้ยพวกมึงจะได้ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวไอ้โชว์ก็ไปให้ข้าวหมาเดี๋ยวพวกมึงก็รอเดี๋ยวกูก็ไม่ได้คุยกับแฟนคุย